ว้าว เรียบร้อยแล้วเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า เผี้ยวหญ้า 2 วันเจ้า วันก็เกิ่งตอน วันนี้แหมเกิ่งตอน นี่ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ เรียบเจ้า เรียบร้อย นี่ นี่ก็ตัด ลืมตัดหั้นต้นนะ เดี๋ยวก็ไปตัดนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ย จะสูบน้ำนะ วันนี้จะสูบน้ำใส่สวน ว่าจะอั้นปลูกปอเทือง เอาน้ำใส่หื้อมันชุ่มๆ ก่อน แล้วจะปลูกปอเทืองก็บ่ได้เยียะ ปันว่าเครื่องเสีย เครื่องแจ้น้ำเป๋นปี๋ เอาปั๊มน้ำมาแจ้น้ำเป๋นปี๋ หัวกะโหลกกะหลุดอยู่ในอันโคลนหั้นน่ะ ในคลองหั้นเนาะ คนเฮานี่ก็ได้เนาะ มีความรับผิดชอบเลยเอามาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวไปซื้ออันกุญแจมาปิดประตู๋ก่อนบ่ไหว มาอั้นของหาย ตะแกรงก็หายไปละ นี่เสร็จแล้วค่ะ เหลืออีกหน่อยนึ่งตรงนู้นนะ เหลืออีกนิดตรงนู้น เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ เหลือข้างในนี่หน้อยนึ่ง กับแหมฝั่งคลองนะแหมหน้อยนึ่ง ต้องปีนไปลั่วฝั่งโน้นเด้อ ต้องปีนไปนาคนอื่นแล้วก็ตัดจะง่ายกว่า เพราะมันมีแต่หญ้าน่ะนะ หัวตะไคร้แห้งหมดอะ ตะไคร้หอม ตะไคร้กิ๋นได้อะ เดี๋ยวตัดหมดอะ ปี้เขยมาตัดก็ไปปู๊นละ ช่วงบ่ายก็มาเยียะก๋านฮ้อน มีข้าเจ้าเนี่ยเยียะก๋านอยู่คนเดียวนี่วันสิ้นปี๋นี่เดี๋ยวก่อน บ่ได้ บ่ได้ ต้องเอาหื้อแล้ววันนี้ละเจ้า ตี้จริงว่าจะสูบน้ำตวยก็บ่ได้สูบ เครื่องเสีย นี่ค่ะ ใก้เสร็จแล้วค่ะ ดูอัน ดูอ้อยอะ สุพรรณบุรี 50 นะ เป๋นดอกหมดเลย บ่มีใผกิ๋นมันนะ อ้อยคั้นน้ำอะ ดูสิคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยเจ้า เต๋าก็บ่ได้เยียะ บ่แล้วเนี่ย มัวไปอันเฟี้ยวหญ้าเนี่ย นะ เดี๋ยวก็แล้วอะ เดี๋ยวเฟี้ยวหญ้าแล้วจะมาเยียะเต๋านี่หื้อแล้ว สุขสันต์วันสิ้นปีนะคะ ปี๋ใหม่นี้คงจะบ่ได้ขายของแล้ว เต๋าบ่เสร็จ กล้องก็ยังบ่มา สั่งกล้องก็ยังบ่มาเตื้อ สงสัยเขาหยุดงานกั๋นนะ สิ้นปี๋อะ เลยคนส่งก็เลยมาบ่เถิงต้าบ่าเดี่ยวนะ นะ เดี๋ยวไปตัดหญ้าหื้อแล้วก่อนนะคะ ไปตัดหญ้าหื้อแล้ว เดี๋ยวก็จะมาอันเนี้ย จะมาเยียะเต๋านี่แหละ วันนี้ต้องเอาเต๋ากับตัดหญ้าหื้อแล้วเลย มันเพิ่งจะเที่ยงเองอะ เพิ่งจะบ่ายเอง เพิ่งจะบ่ายเอง ยังมีเวลาอีกเยอะ เดี๋ยว 6 โมงแลงก็เข้าบ้าน 7 โมงไปสวดมนต์ข้ามปี๋ มาเจ้า มาเจ้า สุขสันต์วันสิ้นปี๋นะคะ